โยมึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอเพราะเสียงปืนดังพวกมึงไม่เสือกเหวอปังปังปัง
กะละมังซักผ้าฟังเด้อล่ะผ้าแซ่กะละมัง ฟังฟังฟังกะละมังซักผ้าฟังเด้อล่ะผ้าแซ่กะละมัง
ค่ะเรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านพร้อมนะคะ ค่ะ ต้องขอกราบสวัสดีนะคะทางสื่อมวลชนทุกๆท่านค่ะวันนี้นะคะดิฉันสสดรธีรรัตน์ สำเร็จวานิชโฆษกพรรคเพื่อไทยสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยมาพร้อมกับทางท่านหัวหน้าพรรคนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วท่านที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเพื่อไทยท่านดรอาจารย์ชัยเกษม นิตินิติสิริ เรามีความยินดีขอต้อนรับคณะ รณรงค์เพื่อแก้ไข รัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง เพื่อยกเลิกอำนาจสวค่ะนำทีมโดยท่านอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรและคณะ พวกเราได้มีการพูดคุยกันในประเด็นที่ท่านอาจารย์สมชัยได้ขอความร่วมมือรวมถึงขอให้ทางพรรคเพื่อไทยรวมถึงพรรคการเมืองทุกๆพรรคร่วมกันรณรงค์ ในลำดับต่อไปดิฉันต้องขอเรียนเชิญทางท่านอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการเดินทางมาที่พรรคเพื่อไทยในวันนี้